สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในยุคเริ่มต้นของการทำเกษตรของผมนะครับผม คลิปแรก ผมเล่าถึงว่าลาออกจากมนุษย์เงินเดือนไป ไปเป็นพ่อค้าที่สี่มุมเมืองก็ได้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการค้าขายของตลาดสี่มุมเมืองมา แล้ว คลิปเมื่อวานนี้นะครับผมผมพูดถึงว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ว่า มันมันเป็นยังไงข้อดีข้อเสียนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงพืชอีกชนิดหนึ่ง ที่ผมปลูกเองและ เที่ยวนี้ผม เอาไปขายเองที่ตลาดสี่มุมเมืองเป็นตลาดกลางค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมซึ่งตั้งอยู่สี่มุมเมืองนี่ก็ตั้งอยู่ที่เขต เลยรังสิตไปหน่อยแล้วอยู่ระหว่างรังสิตกับหลักสี่ นะครับ อยู่ตรงข้ามกับเซียนะครับผมตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าเซีย สินค้าที่ผมปลูกเองเนี่ยก็คือแฟงนะครับผมแฟงเนี่ยเป็นไม้เลื้อยนะครับผมไม้เถาไม้เลื้อยคล้ายๆกับพวก แตงไทยคล้ายๆกับฟักทองนี่แหละนะครับผมแฟงที่เราเอามาต้มจืดนะครับผมเอามาต้มจืด หรือเอาไปทำแฟงแก่เขาก็จะเอาไปทำไส้ขนมเปี๊ยะหรือจะเอามาทำอาหารประกอบอาหารได้หมดนะครับผมสำหรับแฟงนะครับผม ลักษณะการปลูกก็คือมันจะมีอายุประมาณสองเดือนครึ่งนะครับผมสองเดือนครึ่งเนี่ยก็จะตัดลูกอ่อนเอาไปขายได้แล้วผมก็ปลูกประมาณห้าไร่สิบไร่นะครับผมผมปลูกแบบให้มันเลื้อยไปกับพื้นนะครับผมไม่ได้ขึ้นค้าง วิธีการปลูกก็ซื้อซื้อเม็ด มาหยอดนะครับผมชักล่องจอด ระยะปลูกเนี่ยก็คือสองคูณสองเมตรหรือประมาณเมตรแปดสิบเมตรครึ่งเมตรแปดคือเมตรครึ่งถึงสองเมตรระยะปลูกสำหรับแฟงนะครับผม แล้วก็พออายุ ประมาณสองเดือนครึ่งเนี่ยนะครับผมอายุประมาณแปดสิบวันเจ็ดสิบวันเนี่ยก็สามารถตัดลูกอ่อนขายได้ ก็ปลูกประมาณสักบางครั้งก็ปลูกห้าไร่บางครั้งก็ปลูกสิบไร่นะครับผมก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับผมผลผลิตที่ดี การดูแลเรื่องแฟงเนี่ยหลังหลังจากที่เราหยอดไปแล้วเนี่ย ระยะต้นเล็กๆเนี่ยก็ป้องกัน เต่าทอง เต่าแตงนะครับผมเต่าแตงที่เป็นสีส้มที่มันมาชอบกัดกินยอดกัดกินใบก็ต้องฉีดสารเคมีนะครับผมฉีดสารเคมีฉีดสารเคมีป้องกันฆ่าไอตัวเต่าแตงพวกในตัวเต่าแตงสีส้มๆเนี่ย แล้วก็จะมีพวก ยาฆ่าเพี้ย นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเพี้ยลายแดงลายลายแดงจะเป็นลายแดงเป็น เป็นลายแดงเป็นพวกเพี้ยไฟพวกนี้นะครับผม ถ้ายอดมันหงิกเนี่ยแสดงว่ามันเกิดไอ้แมลงปากดูดเนี่ยมันมาดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วทำให้ยอดมันหงิก ทำให้ยอดมันน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงมันไม่มีมันดูดน้ำเลี้ยงไปหมดก็ทำให้มันไม่เจริญเติบโตแกนยอดจะหงิกคือต้นนั้นก็จะไม่เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นการฉีดสารเคมีนะครับผมเจ็ดวันครั้งนะครับผมคืออาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่ง คิดดูแล้วกันครับผมฉีดอยู่ประมาณจนกว่ามันจะออกลูกนะ พอมันออกลูกเนี่ยก็เลิกฉีดก็ฉีดอยู่ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับผมก็ประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ในการใช้สารเคมีนะครับผม เครื่องฉีดยาก็เราก็ใช้เครื่องสะพายหลังที่บรรจุ น้ำได้ยี่สิบลิตรเนี่ยเครื่องสะพายหลังเป็นเครื่องเป็นเครื่องเบนซินนะครับผมแล้วก็ฉีดพ่นเดินในแปลงแล้วก็ฉีดพ่นไป อย่างนั้นนะครับผมคือวิธีการแบบ เกษตรเคมีเลยสมัยก่อนที่ผมทำอยู่ ทีนี้พอเรา ตัดแฟงได้แล้วเนี่ย มันจะได้จำนวนเยอะ มีดแรกคือตัดครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะได้น้อยอยู่ได้ห้าถ้าประมาณห้าไร่สิบไร่มันจะได้ไม่ถึงตันหรอกได้ห้าร้อยโลจนถึงแปดร้อยโลเก้าร้อยโล มันไม่พอรถไม่พอรถก็ผมก็จะไปซื้อจากแฟงเพื่อนบ้านมาในราคากิโลละห้าบาท ทำสัญญากับเขาเลยไม่ได้ทำสัญญาหมายถึงก็พูดกันด้วยปากเปล่านี่แหละบอกเขาเลยว่าผมจะซื้อ ทุกลูกจนหมดแปลง ในราคากิโลละห้าบาท คือ ไม่มีคัดลูกไม่มีคัดไซส์ซึ่งแฟงเนี่ย ลูกที่สวยๆนะครับผมต้อง ประมาณลูกประมาณ เจ็ดแปด ขีดคือถุงหนึ่งเนี่ยจะใส่ได้ประมาณ เก้าถึงสิบสองลูกเก้าถึงสิบสองลูกได้สิบโลนะครับผมวิธีการตัดก็คือใช้คนงานเนี่ยไปตัดใช้คนเนี่ยตัดตัดตัดลูกที่ที่ได้เป็นแฟงอ่อนได้ขนาด เจ็ดแปด ขีดเนี่ยลูกไหนที่เกินเกินหนักกว่าโลเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ตัดมาก็จะจะแยกเป็นอีกไซส์หนึ่งพอตัดมาเสร็จเนี่ยเอามากองรวมกันแล้วก็มาล้างล้างเอาขนมันออกเพราะว่าแฟงเนี่ยมันจะมีขน นะครับผมมันจะมีขน ล้างเอาขนมันออก พอล้างเสร็จก็ต้องมายัดถุง ยัดถุงให้สิบโลยัดให้มันสวยนะครับผมคัดลูกขนาดเท่ากันเก้าถึงเก้าถึงสิบสองลูกเนี่ยไซส์หนึ่งเก้าถึงสิบสองลูกสิบโลเนี่ยไซส์หนึ่งแล้วก็ เจ็ดถึงแปดลูกในไซส์หนึ่งอันไหนที่ใหญ่เกินแล้วเราก็ปล่อยไว้ให้เป็นแฟงแก่ถ้าเป็นแฟงแก่ก็เก็บมาเป็นแฟงแก่แฟงแก่ในประมาณสี่ลูกสิบโล สามลูกสิบโลนะครับผมน้ำหนักของมันของแฟงนะครับผม พอเรา ยัดถุงเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาขึ้นรถเข้าไปขาย ที่สี่มุมเมือง ผมจะมาเล่าว่า วิธีการขายนะครับผม ของตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม <coughs> ขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องเอาสินค้าไปให้เต็มรถเพื่อที่ได้มันจะได้คุ้มค่าน้ำมัน คุ้มค่าเข้าตลาดคือมันมีค่าผ่านทางเขาเก็บค่าเข้าตลาด นะครับผมเพราะฉะนั้นแฟงที่ผมเอาไปเนี่ยน้ำหนักก็ประมาณสามตัน สามตันจนถึงสามตันห้าถ้าไม่ถึงนี่อย่างต่ำๆก็ต้องมีสองตันถึงสองตันห้าคือช่วงไหน รอบไหนที่ผลผลิตมันได้ไม่เยอะก็อาจจะมีสองตันถึงสองห้าสองตันห้าแต่ถ้ามันทุกเต็มที่เนี่ยสามตันห้าผมก็จะเอาไปในช่วงระดับประมาณสองตันห้าถึงสามตันเนี่ย เอาไปวิ่งเข้าไปขายนะครับผมมีแฟงของเราเองด้วยที่เราปลูกเองด้วย แล้วก็ซื้อมาจากเพื่อนบ้านนะครับผมขนเอาไปเต็มรถ พอไปถึงตลาดสี่มุมเมืองวิธีการที่จะเข้าตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผมผมพูดเมื่อสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วซึ่งสมัยเนี้ย มันจะแตกต่างกันนะครับผมเพราะว่าตัวตลาดก็เปลี่ยนไปค่าการผ่านเข้าตลาดการจ่ายเงินค่าเข้าตลาดเนี่ยก็ก็จะเปลี่ยนไปราคามันก็จะแตกต่างกันแล้ว ตลาดเนี่ยมันก็มีเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ผมทราบมานะครับผมแต่พูดผมพูดถึงเมื่อสิบปีที่แล้ว คือตอนเข้าไปเนี่ยเราต้องไปถึงนู่น ก่อนบ่ายสามโมง คือต้องไปถึงที่นู่นก็คือช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสี่เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังดีนะครับผม รอบที่ดีที่สุดในสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผมขายดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยมันเป็นตลาดกลางคืนแต่ รอบเที่ยงเนี่ยก็มี ก็มีพ่อค้าเข้าไปขายนะครับผม แต่รอบที่ดีที่สุดก็คือรอบหนึ่งทุ่มจนถึงห้าทุ่ม นะคือนั่นคือรอบที่ดีที่สุดนะครับผมรอบทุ่มจนถึงห้าทุ่ม นะครับผม คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่สามรอบคือรอบเที่ยง จนถึงทุ่มหนึ่ง รอบเที่ยงจนถึงทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งจนถึงห้าทุ่มและจากห้าทุ่มจนถึงตีสองนั่น นั่นคือ รอบที่เขาเปิดให้เข้าไปขายในตลาดสี่มุมเมืองคือเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าไอ้สามรอบนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับผมคือเราไปถึงตลาดแล้วเนี่ย เราก็ต้องถ้าเขายังไม่ปล่อยให้เข้าคือยังไม่ถึงเวลาที่ปล่อยให้เข้าเขาก็จะให้รอก่อนแต่ถ้าเราไปก่อนเที่ยงเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าได้เลยแต่ถ้ารอบนั้นเต็มเราก็ต้องจอดรอรอเข้ารอบต่อไปคือถ้าไปเรารอบรอบเราไปสองโมงเย็นสามบ่ายสองบ่ายสามหรือสี่โมงเนี่ยเราไปแล้วถ้ารอบนั้นมันเต็ม เราก็ต้องจอดรอก่อนอยู่ด้านนอก แต่ถ้าไม่เต็มเราก็สามารถวิ่งเข้าไปได้เลยเข้าไปขายได้เลยแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไปประมาณสามโมงสี่โมงเย็นเราต้องรออยู่ข้างนอกก่อนยกเว้นถ้าเรามาประมาณเที่ยงเขาจะได้เข้ารอบแรก แต่เราตั้งใจจะไปถึงให้ถึงรอบหนึ่งทุ่มเพราะว่ามันเป็นรอบที่ขายดีที่สุดไปถึงนี่เราก็จอดรอเลยตรงปากทางเข้านะครับผมปากทางเข้ามันจะติดห้างสรรพสินค้าฟูเข้ามาเป็นทางเข้านะครับผมส่วนรถวิ่งซื้อเนี่ยเขาก็จะมีอีกทางเข้าอีกทางหนึ่งมีเลนอีกเลนให้รถวิ่งวิ่งสำหรับคนซื้อเขาจะไม่เก็บตังค์เขาก็จะให้วิ่งเข้าไปเข้าไปซื้อได้สำหรับคนซื้อแต่รถขายนะครับผมรถรถขายผักที่มาต่างจังหวัด ก็ต้องมาจอดรอคิวนะครับผมจอดเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับผมสี่แถวสามแถวสี่แถวเนี่ยเขาจะจอดเป็นแถวยาวนะครับผมยาวเป็นกิโลนะครับผมแถวยาวเนี่ยเป็นกิโลเพราะว่ารถเข้ารอบหนึ่งเป็นพันคัน นะครับ แล้วรถที่เข้าไปจอดรอเนี่ยมันจะมีรถอยู่สองชนิดหนึ่ง รถที่ คนทำเกษตรวิ่งเอามาขายเอง แล้วมีอีกพ่อมันจะมีอีกรถอีกประเภทหนึ่งก็คือรถเปล่า ซึ่งมาจอดเข้าคิวเหมือนกัน แต่เขาจะตัดสินค้าเกษตรเนี่ย ตัดผักเนี่ยจากคนที่มาเข้ามาเข้า ที่เข้ามาจากต่างจังหวัดคือเขาก็อาศัยอยู่ตามนั้นนั่นแหละอาศัยอยู่รอบๆตลาดบริเวณตลาดที่พักอาศัยเขาแล้วพอถึงเวลาเขาก็เอารถมาจอดเพื่อเข้าคิวแล้วก็เอาสินค้าจาก จากชาวบ้านนี่แหละที่มาจากต่างจังหวัดเอาขึ้นรถเขาอีกทีคือเขามาตัดผักจากชาวบ้านและเอาไปขายเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นรถบางคันเนี่ยจากต่างจังหวัดเข้ามาเนี่ยบางทีไม่ต้องเข้าตลาดเลยแต่ต้องเสียค่าเช่านะครับผมแต่ต้องเราต้องไปจ่ายเงินเขา บางทีเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปขายในตลาดเลย แต่ถูกพ่อค้าตัดตอนตั้งแต่อยู่ด้านนอกแล้วคือตกลงซื้อขายกันด้านนอกแล้วซื้อซื้อจนหมดคันเลย นะครับผม <coughs> นั่นคือกลุ่มคนที่เข้าไปขาย มีอยู่สองชนิดหนึ่ง เป็นเกษตรกรจริงๆที่วิ่งเข้าไปขายสองเป็นพ่อค้าคนกลางที่เอารถเปล่ามาจอดเข้าคิวเลยแล้วก็ตัดผักจากรถจาก จากชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรจริงๆเนี่ยขึ้นรถเขามาขาย พอถึงเวลาเข้าตลาดนะครับผมก็เขาจะมีด่านเก็บเงินอยู่สมัยนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วนะผมค่าเข้าตลาดรอบแรกเนี่ย สามร้อยยี่สิบบาทเราต้องจ่ายเงินให้ค่าเข้าตลาดนะครับผมสามร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าใครเป็นสมาชิกเนี่ยจะจ่ายประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยยี่สิบหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ยผมจำไม่ได้ คือต้องเป็น สมัครเป็นสมาชิกแล้วเสียค่ารายปีให้เขานะครับผม แล้ว พอถึงเวลาปุ๊บเขาก็ปล่อยรถเข้าไปจอดรถเนี่ย ที่จอดรถขายที่จอดขายผักนะครับผมก็จะเป็นลานกว้างๆเทปูนเหมือนสนามฟุตบอลแต่เทปูนไม่มีหลังคาสมัยนั้นไม่มีหลังคาเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผมไม่มีหลังคาโดมเพราะฉะนั้น ถ้าแดดมันร้อนก็ต้องเอาร่มมากางเขาก็จะมีร่มให้เช่านะครับผมจะมีคนเอาร่มมาให้เช่า นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมเข้าทุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ต้องใช้ร่ม นะครับผมเพราะมันค่ำมืดแล้วไม่มีแดดแล้ว ก็ไปจอดเรียงแถวและไอ้ที่จอดเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท ถ้าจอด ที่จอดทำเลดีๆนะครับผมทำเลดีๆซึ่งอยู่แถวริมอยู่ปิดท้ายอยู่หัวแถวเนี่ยเขาจะเรียกว่าตำแหน่งประมูล เพราะฉะนั้น ตำแหน่งประมูลเนี่ยจะเป็นของพ่อค้าคนกลางที่เขาไปจองเอาไว้แล้วก็เสียรายปีเสียค่าค่า เสียค่ารายปีค่าที่ค่าที่ประจำให้กับให้กับเจ้าของตลาดนะครับผมแต่อย่างเราอย่างผมไปเนี่ยเลือกไม่ได้เขาให้จอดตรงไหนก็ขายตรงนั้นทำเลดีไม่ดีบางทีฟุกๆขึ้นมาไปจอดปิดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยได้นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปดูอยู่ในแถวเขานั่นแหละนะครับผม คือพูดง่ายๆสนามฟุตบอลสองสนามฟุตบอลใหญ่ๆลองคิดดูว่าที่มันกว้างขนาดไหนแล้วรถเข้าไปจอดแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาเปิดท้ายเปิดกระบะแล้วก็วางขายอยู่ท้ายกันนะครับผมมีทางเดินก็ประมาณเมตรนึงให้คนทางเดินไปเลือกซื้อสินค้า ไปเลือกซื้อผักกันนั่นคือ แล้วเราก็ขายไปเรื่อยนะครับผมแฟงที่ผมซื้อไปนะครับผมซื้อจากชาวบ้านไปเนี่ย ห้าบาทเวลาผมมาไปขายเนี่ยผมก็ขายประมาณโลละแปดบาทถึงเก้าบาท ช่วงมีดแรกๆนะครับผมสำหรับแฟง ขายมีดโลละ แปดบาทถึงเก้าบาทซื้อจากชาวบ้านไปห้าบาทรวมถึงถ้าของเราเองเนี่ยเราก็จะได้เต็มที่แปดบาทเก้าบาท นะครับผมถ้าแฟงข้อก็โลละสามบาทห้าบาทแฟงข้อก็คือลูกมันไม่สวยลูกมันงอมั่งลูกมันหัวหลิมตูดแป้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแฟงข้อนะครับผมเหมือนแตงกวาแตงข้อคล้ายๆกันนะครับผม ก็ส่วนใหญ่แล้วจะขายดีนะครับผมเอาไปนะขายหมดทุกครั้งขายหมดบางทีก็หมดอย่างที่ผมบอกคือหมดตั้งแต่ยังไม่เข้าตลาด คือมีคนมาเหมาเลย มีคนมาเหมาหมดรถเลยสองตันสองตันห้าเขาเหมาหมดรถเลยแล้วก็โยนขึ้นรถเขาหรือโยนลงรถเข็นเขาก็เข็นไปไปไปขึ้นอีกรถอีกคันหนึ่งขายอย่างนั้นนะครับผม คนที่มาซื้อนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะซื้อทีละ เราบรรจุไปในถุงละสิบโลเขาจะซื้อทีละสิบถุงยี่สิบถุงรายเล็กๆก็จะซื้อห้าถุงสิบถุงอย่างเงี้ยเราก็ขายไปเรื่อยนะครับผมสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับผมรอบหนึ่ง พอหมดรอบ เราก็กลับบ้านนะครับผมถ้าเราขายหมดเราก็กลับบ้านแต่ถ้าเราขายไม่หมดสมมุติว่าขายไม่หมดนะครับผมสมมุติว่าขายไม่หมดเนี่ยเราต้องวนไปอีกรอบหนึ่ง วนแล้วก็ไปเข้าคิวแล้วก็จ่ายตังค์ใหม่อีกรอบหนึ่งคือขับออกจากลานจอดนะแล้วก็ไปจอดรออีกที่หนึ่งแล้วก็ไปจ่ายตังค์ใหม่ผ่านด่านเก็บตังค์ใหม่ แล้วก็จ่ายตังค์อีกรอบรอบที่สองเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับผมสำหรับตลาดสี่มุมเมืองนี่คือวิธีการวิธีการเข้าไปขายแต่ขายไม่หมดวนอีกรอบหนึ่งก็มาขายตั้งแต่รอบห้าทุ่ม จนถึงตีสองหรือตีสามเนี่ยผมจะไม่ไม่ไม่ถนัดนะครับผม ก็ขายไปจนจนถึงตีสองตีสามแล้วถ้ายังขายไม่หมดรถอีก เขาจะไล่ให้ลงไปที่ลานจอดเลยหลังจากตีสามไปนะครับผมไล่ไปลงลานไปลานผักลานผักก็จะเป็นลานกว้างๆสนามฟุตบอลกว้างๆนี่แหละเป็นลานปูนกว้างๆแล้วก็ผักไปลงแล้วเขาก็จะ เขาก็จะจัดให้อยู่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเอาผักลงตอนเอาลงเอาเอาลงเนี่ยเราไม่ต้องเอาลงนะครับผมที่ร้านผักเนี่ยจะมีจะมีพนักงานเอารถลงผักเอาผักลงให้เราแล้วก็จะเรียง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 ให้เรา คือเราไม่ต้องเหนื่อยแล้วเที่ยวเที่ยวสุดท้ายเนี่ยเรามาจอดแล้วก็ขายจนถึงเช้านู่นนะครับผม เช้านู่นตลาดจะวายนู่นก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยขายไปเรื่อยๆจนหมดแต่มาถ้ามาถึงร้านผักเนี่ยราคามันถูกแหละคือคืออยู่บนรถมันขายไม่หมดสองรอบเนี่ยมันขายไม่หมดพอมาถึงร้านเนี่ยราคามันถูกแหละนะครับผมราคามันถูกแล้วจากเก้าสิบบาทเนี่ย ขายได้ได้จริงๆเนี่ยถ้ามาอยู่ที่ร้านผักเนี่ยจะเหลือห้าสิบบาทแหละ นะครับผม ก็ถือว่าวันนั้นก็คือหมดไปวันหนึ่งสำหรับการขายผักสี่มุมเมืองนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วแฟงผมเนี่ยขายรอบเดียวก็หมดนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องไป ไม่ต้องไปวนหลายรอบนะครับผมไม่ไม่เสียเงินหลายรอบเพราะฉะนั้นแฟงมันเป็นสินค้าที่ผลผลิตที่ผมปลูกเนี่ยมันออกไปช่วงจังหวะพอดีส่วนใหญ่มันจะขายหมดมีดแรกๆเนี่ย เราเอาไปขายที่ตลาดสี่มุมเมืองได้โลละแปดบาทเก้าบาทแต่พอถึงมีดท้ายๆนะครับผมตอนที่มันจะหมดแปลงเนี่ยของมันเหลือน้อยแล้วเนี่ยมันจะมีแฟงแก่อยู่ด้วยเนี่ย เที่ยวประมาณมีดที่สี่มีดที่ห้ามีดที่หกมีดที่เจ็ดเนี่ยนะครับผมตัดรอบที่เพราะว่าเราจะตัดประมาณ สองสาม วันตัดรอบหนึ่งสองสามวันตัดรอบหนึ่งเราจะเก็บผลผลิตในประมาณสักครึ่งเดือนหรือเดือนนึงสำหรับแฟง พอมีดที่สี่มีดที่ห้าเนี่ยราคามันแพง ราคาอาจจะไปถึงโลละสิบสองบาทสิบห้าบาทนะครับผมบางวันในฟุกๆเนี่ยโลละสิบแปดบาทก็มีนะครับผม จากที่เคยขายตอนออกใหม่ๆนะครับผมโลละแปดบาทเก้าบาทเนี่ย พอผ่านไปประมาณสักครึ่งเดือนเนี่ย มันจะได้โลละเกือบ สิบสองบาทขึ้นไปเนี่ยถือว่าแพงมากสำหรับแฟงนะครับผมคือถุงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นคือแฟงนะครับผมนั่นก็คือแฟง นั่นคือการปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ผมประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือปลูกแล้วเอาไปขายเองที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้แบบนี้นะครับผมถ้าเราปลูกแล้วสินค้าไม่ออกตามฤดูกาลที่มันแพงเนี่ย มันก็ไม่ประสบความสำเร็จซึ่งผมมีนะครับผมผมมีไอการปลูก พืชผักแล้วเอาไปขายสี่มุมเมืองเนี่ย ไอแบบ ปลูกแล้วไม่ได้ราคาก็มีอย่างเช่นการปลูกคะน้าหรือการปลูกผักชีเนี่ยซึ่งผมไม่ได้ดูตารางปฏิทินเวลาว่าช่วงไหนมันถูกมันแพงเนี่ยปลูกตามฤดูที่คิดตัวเองอยากปลูกปลูกตามใจฉันเนี่ยไปถึงเนี่ยขายไม่ได้ก็มีนะครับผมแล้วคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ผักชีกับผักคะน้าเนี่ย มันขายไม่ดียังไงแล้วไปตลาดสี่มุมเมืองราคามันเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่าให้ฟังแล้วมีอีกมีอีกนิดนึง เมื่อปีห้าสี่นะครับผมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถ้าเราจำได้เป็นน้ำท่วมใหญ่นะครับผมท่วมทั้งต่างจังหวัดท่วมทั้งในกรุงเทพเลยเนี่ย แล้วช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่เขายังเปิดให้เข้าขายที่ตลาดสี่มุมเมืองได้อยู่เนี่ย น้ำมันยังไม่ท่วมตลาดนะ ปีห้าสี่น้ำมันท่วมเยอะมากมะละกอขาดตลาด ผมก็อยู่ในตลาดรู้จักตลาดสี่มุมเมืองผมดูจากในเว็บไซต์แล้วเนี่ยโอ้โหราคามะละกอมันแพงมาก โลละประมาณสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาท ทำยังไงเราถึงจะหามะละกอไปขายนะครับผม ผมใช้วิธีนะครับผม ไปซื้อมะละกอตามบ้านคือตะเวนเอารถปิกอัพเนี่ยขับตะเวนตามบ้านใครปลูกมะละกออยู่สองหนึ่งต้นสองต้นสามต้น หรือห้าต้นสิบต้น ผมซื้อหมดเลย ไปซื้อเขานะครับผมกิโลละ กิโลละ ไปถามชาวบ้านเขาอยากขายกิโลเท่าไหร่เขาบอกอยากได้กิโลห้าบาทพอไปส่งตลาดแถวนั้นกิโลสามบาทเองเขาบอกอยากได้ห้าบาทผมรีบซื้อเลย เป็นมะละกอลูกกลมก็มีลูกยาวก็มีนะครับผมผมไม่เลือกมะละกอขอให้เป็นมะละกออย่างเดียวยกเว้นมะละกอฮอลแลนด์ไม่เอานะครับผมมะละกอฮอลแลนด์ก็คือมะละกอกินผลสุกเราต้องการมะละกอตามส้มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลม เป็นยาวหรือใหญ่มากเนี่ยผมก็ซื้อหมดเลย กิโลละห้าบาทมั่งเจ็ดบาทมั่งซื้อหมดเลยซื้อ ตะเวนซื้อเลยวันหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็พอซื้อมาวันตอนเย็นมาถึงบ้านกลางคืนกรอกใส่ถุง แล้วก็นอนพักผ่อนประมาณบ่ายสองเนี่ยผมก็วิ่งเข้าสี่มุมเมืองเลย ผมซื้อมาโลละห้าบาทเจ็ดบาทนะครับผมช่วงนั้นมะละกอขาดตลาด ผมเอาไปขายได้กิโลละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาท การวิ่งซื้อตามบ้านเนี่ยมันก็ได้ไม่เยอะแล้วครับผมได้ตันกว่าๆก็คือพันกว่ากิโลบางครั้งถ้าฟุกๆไปเจอ แถวหมู่บ้านที่มันมีเขาปลูกมะละกอไว้หลายต้นเนี่ยบางทีก็ได้ทีละสองตันก็มีสองตันกว่าก็มีนะครับผม นั่นก็คือเป็นประสบการณ์นะครับผมซึ่งมันเป็นจังหวะพอดี เป็นช่วงจังหวะพอดีผมทำอย่างนั้นนะครับผมวิ่งซื้อมะละกอแถวบริเวณใกล้เคียงเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงบ้านผมอยู่ที่อำเภอบ้านเกิดผมนะครับผมอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีผมก็วิ่งซื้อตามละแวกนั้นแหละตามหมู่บ้านนั่นแหละ นะครับผม ซื้อหมดเลยใครขายกิโลเท่าไหร่เนี่ยก็ซื้อหมด นะครับผมซื้อเพื่อที่จะวิ่งเข้าไปขายสี่มุมเมืองเพราะว่ามันได้ราคานะครับผมและก็กำไรดีนะครับผมนั่นคือประสบการณ์ในการเข้าไปขายตลาดสี่มุมเมืองเพราะฉะนั้นใครที่จะปลูกผักไปขายสี่มุมเมืองเนี่ย ก็คืออย่างน้อยก็จะได้รู้ขั้นตอนนะครับผมว่าการเข้าไปขายเนี่ยคือถ้าเราไปไม่ถูกนะครับผมขับรถไปเนี่ยถามยามนะครับผมเขาจะมีเจ้าหน้าที่รปภของของตลาดเป็นเจ้าหน้าที่ของตลาดแล้วกันเจ้าหน้าที่ของตลาดเขาจะมีแทบทุกจุดนะครับผมคอยโบกรถคอยจัดที่จัดทางมีเป็นร้อยนะครับผมเจ้าหน้าที่ตลาดสี่เมืองนี่มีเป็นร้อยเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้เนี่ยไปถามเขาได้นะครับไปถามเขาได้ว่าจอดยังไงเสียค่าจ่ายจ่ายยังไงเขาขายกันยังไงเวลาเข้าไปตลาดแล้วก็ทำตามแบบเขานะครับผมเขาจอดรถวางท้ายกระบะหน่อยนึงแล้วมาจอดหน้ารถอีกคันนึงที่จอดต่อท้ายเราอยู่ มาจอดข้างหน้าอีกหน่อยจะมีทางเดินนิดเดียวเดินสวนกันได้แค่สองคนเดินสวนสองคนบางทีก็ต้องเดินเอียงนะครับผมเพื่อที่จะได้ผ่านได้แต่ว่าเป็นตลาดที่ เขาจะจัด เป็นล็อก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 จอดรถจอดเป็นแถวแนวเป็นแถวเป็นแนวค่อนข้างจะจัดดีแล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับผมแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะครับผม ตอนนั้นผมอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงแล้วก็วิ่งมาที่ สี่มุมเมืองเนี่ยระยะทางมันประมาณสักร้อยห้าสิบโลนะครับผมร้อยห้าสิบโลเนี่ยค่าน้ำมันถ้าเอารถตัวเองมานะผมค่าน้ำมันตอนนั้นเนี่ย น้ำมันดีเซลนะครับผมก็ประมาณค่าน้ำมันใส่น้ำมันมาเต็มถังเลยเนี่ย ค่าน้ำมันประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมคือถ้าวิ่งอยู่ที่เราเหยียบด้วยอยู่ที่เราเหยียบคันเร่งด้วยว่าเราเหยียบขนาดไหนคือค่าใช้จ่ายนะคือประมาณเจ็ดร้อยถึงพันบาท ค่าน้ำมันนะครับผมแล้วมีค่าเข้ามีค่าเข้าตลาดอีกสามร้อยกว่าบาทนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ที่อย่างอื่นก็จะเป็นค่ากินค่าอยู่ซึ่งอาหารการกินในตลาดมีเพียบนะครับผมเขามีแผงขายอาหารอาหารก็มีทุกชนิดนะครับผม อาหารทุกชนิดนั่นแหละที่เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารริมทางนั่นแหละมีขายทุกอย่างเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับผมอยากกินอะไรมีหมด นะครับผมในตลาดสี่มุมเมือง แล้ว รอบหน้าคลิปหน้านะครับผมผมจะมาเล่าเรื่องการเอาผักชีกับผักคะน้าเข้าไปขายตลาดสี่มุมเมืองซึ่งมันมีทั้งได้กำไรและก็มีทั้งขาดทุนนะครับผมสำหรับการปลูกผักชีและครับปลูกคะน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่าต่อให้ฟังครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมและถ้าชอบสาระแบบนี้นะครับผมช่วยกดติดตามและช่วยกดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ